ความมหัศจรรย์แห่งสุดยอดสารต้านริ้วรอยจากภายในคุณมีริ้วรอยเหล่านี้หรือไม่ริ้วรอยร่องลึกตามหน้าผากหว่างคิ้วและร่องแก้มรอยตีนกาหร,รืวรอยแบบตื้นที่ประสานกันเหมือนตะข่ายเล็กๆปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดริ้วรอยเหล่านี้ก็คือผิวขาดความชุ่มชื้นและอนุมูลอิสระรังสี UV จากแดดและมลภาวะต่างๆ จะเป็นตัวกระตุ้นให้อนุมูลอิสระทำร้ายผิวโดยการทำลายคอลลาเจนใต้ผิวหนังจนทำให้เกิดริ้วรอยและจุดด่างดำขึ้นบนผิวริ้วรอยแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆได้แก่ริ้วรอยแบบตื้นมีลักษณะเหมือนตาข่ายเล็กๆประสานกันบนผิวและริ้วรอยร่องหลึก มีลักษณะเป็นรอยย่นใหญ่ๆบนผิวหนังส่วนใหญ่จะเกิดบริเวณหน้าผากหางตาและลำคอกิฟเฟอรีนแอสตาซนทินจุดยอดผลิตภัณฑ์ต้านริ้วรอยแห่งวัยแอสตาซนทินจะช่วยลดเรือนริ้วรอยและเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิวและทําให้ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้นกิฟเฟอรีนแอสตาซนทินประกอบไปด้วยแอสตาซนทินสารสกัดจากสาหร่ายสแกนดิเนเวียและวิตามินซี ฮิฟอรีนแอตตาแซนทินเหมาะสำหรับผู้ที่กังวลเรื่องริ้วรอยอายุ28ปีขึ้นไปฮิฟอรีนแอตตาแซนทินสุดยอดสารต้านริ้วรอยจากภายใน